น้ำท่วมข้าวอีกแล้ว เมืองแน่ข้าวดำสามไว้นี่ น้ำท่วมอีกแล้ว น้ำท่วมหนทางอีกแล้วจ้า ท่วมหนทางอีกแล้ว โอ้ย เมืองแน่พุ่นน้ำ น้ำท่วมหนทางอีกแล้ว น้ำท่วมหนทางบ่แม่นท่วมน้อยๆนะจ้านี่ โอ้ย ข้าวใส่ปุ๋ยแล้ว นี่นะจ้ะ อันนี้หว่านข้าวขึ้นงอกงามจนว่าน้ำมายามใดท่วมยามนั้น เลยได้ปล่อยทิ้งปะทิ้ง ปีนี้เฮ็ดนาเฮ็ดยากแฮงโพด บ่ฮู้สิเฮ็ดจั่งใดดอก เฮ็ดยากโพดนานี่ นี่จ้ะ ปล่อยทิ้งเบิด ปล่อยทิ้งเลยจ้ะ เนี่ยหมดนั่นน่ะ เห็นเห็นแต่น้ำน่ะ ปล่อยทิ้งอย่างยาว เออ นัด น้ำห้วยได้ใจก็อย่างหลาย อย่าว่า น้ำท่วมตลอด น้ำท่วมเขาอีกแล้ว ปัญหามาจากอันเดียวเดียวเด้อจ้าหน้าข้างๆเพิ่นบ่ปิดนะ เพิ่นบ่ปิดท่อ น้ำห้วยมันหลายมันดันเข้ามา คนอื่นเขาปิดท่อไว้หมด เพิ่นบ่ปิดท่อ เพิ่นเปิดท่อ ท่อเพิ่นก็บักหนาบักอย่างกว้าง เพิ่นเลยบ่คิดถึงว่าคนเขาได้รับผลกระทบอะจ้ะ ทุกปีนะจ๊ะเนี่ย ทุกปี ทุกปีน้ำท่วมทุกปี แต่ทุกปีน่ะ มันจะท่วมตอนข้าวใหญ่แล้ว ปีนี้น่ะฝนดีเนาะจ้ะ มันก็เริ่ม มันก็ท่วมตั้งแต่เริ่มหว่านข้าวพู้นแหละ หว่านข้าวท่วมตั้งแต่มื้อเข้าพรรษา เข้าพรรษามาก็ท่วมข้าวน้อยตายหมด แล้วก็มาดำมาสามมาหยังเอาจนว่านะจ๊ะ แล้วก็มาท่วมอีกแล้วเนี่ย บ่ฮู้อันสิเฮ็ดเอาแล้วล่ะจ้ะ นี่ทำนี่ล่ะ เนี่ย เนี่ยที่เสียที่เฮามาดำไว้ เฮามาดำซ่อมไว้ก็สิท่วมอีกแล้ว มื้อนี้ก็ค่ำแล้วเนาะจ้ะเนาะ ออกมาหน้ายามค่ำ ให้เบิ่งกันส่ำนี้แหละเนาะ